การทำความสะอาด คราบตะกันนะบน หัวก๊อกต่างๆนะครับ ในเบื้องต้นนะฮะเราก็ ต้องหาอะไรนะมาขูดออกนะอย่างเช่นมีดหรือคัตเตอร์นะครับแต่ตรงนี้ต้อง เอา สันที่ไม่ได้คมมากนะครับแล้วก็ แนบระนาบกับ ตัวพื้นผิวนะครับไม่ให้คม ลงไปตรงๆนะครับ ค่อยๆขูด คราบตะกันออก นะตรงไหนมีก็ขูดตรงนั้นนะฮะ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆให้หมดเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะก็ใช้น้ำยานะตัว Lemon Eat หรือว่า Easy นะครับ แล้วแต่ แต่ละที่จะมีนะครับมาขัด นะ ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ขัดสแตนเลสนะครับ หรือว่าคราบต่างๆนะครับ ขัดด้วยแปรงสีฟันในซอกเล็กๆแล้วก็ตามด้วยสกอตไบรท์นะสีขาว นะที่มีความหยาบน้อยนะครับ ห้ามใช้สีเขียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ล้างน้ำ ใช้น้ำอุ่นๆนะจะเงามากนะครับ นะต่อด้วยตัว ฝักบัว ตัวฝักบัวนะเราก็ใช้แปรงขัดเหมือนกันนะครับตรงไหนไม่ออกก็ใช้สกอตไบรท์ลูบๆเอานะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็เอาผ้าหมาดๆมาเช็ดก่อนนะครับดูว่าตรงไหนยังเหลือ คราบที่ยังไม่ออกไหมนะก็ ขัดต่อนะแต่ถ้าออกหมดแล้วก็ตามด้วยผ้าสะอาดได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เช็ด ด้วยผ้าแห้งแล้วนะครับ ก็จะดูว่าสุขภัณฑ์เราจะเหมือนใหม่เลยนะครับผม ลองไปทำดูนะครับ